ชีวิตพี่เกิดมา เพื่อเลี้ยงดูองค์ราชบุตรแห่งแผ่นดินลานาไทย พี่ดีใจจังเลย ทูลหัวอ้ายวัล
ไปกับขวัญฟ้านะพี่
พี่ไอ้วัน
ขวัญฟ้าสงสัย
ไปเร็วพี่ รีบไปเลยนาไทยไป ไปลานาไทยอะพี่
พี่ไม่ไปหรอกขวัญฟ้าไปเถอะพี่อยู่ได้
พี่ไอ้วัน พี่จะอยู่ที่เชียงของ แล้วพี่จะอยู่กับใคร พี่จะอยู่ยังไงพี่ไอ้วัน
พี่ก็ อยู่กับพ่อไง ฟ้าไปเถอะพี่อยู่ได้ไม่ต้องห่วง
พี่ไอ้วันพ่อเขาตายไปแล้วนะพี่ ที่พี่ไม่ไปกับขวัญฟ้า เพราะว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องชายพี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นอย่า
ใช่ไหมพี่ ขวัญฟ้ารู้แล้วนะพี่ไอ้วัน มันเขียนจดหมายมาบอก สร้อยช้างสามเสียน มันคืออะไรรู้ไหมพี่
คืออะไร มันคืออะไร
สร้อยช้างสามเสียนคือสิ่งยืนยัน ว่าขวัญฟ้า เป็นสายเลือดของแผ่นดินล้านนาไทย ขวัญฟ้าเป็นเจ้าพี่ไอ้วัน ขวัญฟ้าเป็นเจ้านะพี่
จ้า
ใช่พี่
เป็นจ้า
พี่ไอ้วัน ยี่สิบปีที่ผ่านมา พี่ไอ้วันเลี้ยงขวัญฟ้ามาตลอด เราลำบากมาด้วยกันนะพี่ แล้ววันนี้ขวัญฟ้ากำลังจะไปอยู่อย่างสุขสบาย พี่ไอ้วันจะให้ขวัญฟ้าทิ้งพี่อยู่ที่นี่ได้ยังไง ขวัญฟ้าทำไม่ได้นะพี่ เราไม่เคยแยกจากกัน ขวัญฟ้าอยู่ไม่ได้แน่ๆ พี่ไปอยู่กับขวัญฟ้า ที่ลานนาไทยนะพี่ นวลกับหลาน รอพี่อยู่นะพี่ไอ้วัน ไปกับขวัญฟ้านะพี่
พี่ไปไม่ได้หรอก
ทำไมอะพี่
พี่เป็นคนเชียงของ ถ้าพี่จะตาย พี่ก็ขอตายที่เชียงของนี่แหละ
พี่ แล้วจะพวกเชียงของมันจับตัวพี่ได้
แต่ว่าขวัญฟ้า
มันจะไว้ชีวิตพี่หรือเปล่าพี่ไอ้วัน
ก็ปล่อยมัน พี่ พี่ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว พี่ไม่กลัวความตาย เพราะว่า
ชีวิตพี่เกิดมา เพื่อเลี้ยงดูองค์ราชบุตรแห่งแผ่นดินลานาไทย พี่ดีใจจังเลย ทูลหัวอ้ายวัล
ไปกับขวัญฟ้านะพี่ นะพี่ ต่อจากนี้เราจะไม่ลำบากกันอีกแล้วไงพี่ไอ้วัน
ขวัญฟ้า
พี่อยากจะได้อะไรพี่ก็บอกขวัญฟ้า
ขวัญ
ขวัญฟ้าจะหาให้พี่ทุกอย่างเลย
ขวัญฟ้าไปเถอะ ขวัญฟ้ามีนวลที่รออยู่แล้วก็มีลูก
ไปล้างไทยกับขวัญฟ้านะพี่นะพี่ไอ้วัน
แต่ว่า
ขวัญฟ้าทิ้งพี่ไม่ได้จริงๆพี่ไอ้วัน
ไม่ต้องห่วงนะ ไม่เป็นอะไรเลย แต่ว่าสันฟ้า สัญญากับพี่ สัญญากับพี่สัญญาลูกผู้ชาย
ไปขวัญฟ้านะพี่
ไปแล้วอย่ากลับมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของไปรีบไป
สมบัติ เร็ว หนีก่อน
ไป
เข้าเขตเมืองแล้วก่อน
รีบไป
เร็วไป
รีบไป
พี่วัน
อ้ายวันไม่ยอมตามไปด้วย
ขวัญฟ้า ขวัญฟ้า
มึงปล่อยตัวมันไปทำไม กูถาม ว่ามึงปล่อยตัวมันไปทำไม ฮะ
เสด็จพ่อ
ไม่ยินเหรอไม่ได้ยินเหรอ ปล่อยมันไปทำไม
พระไทยเย็นๆก่อนไหมคะ ฆ่าไอ้วันตอนนี้ ก็เหมือนฆ่าหมาตัวหนึ่ง เสด็จพ่ออย่าลืม ไอ้ไอ้วัน มันยังมีความสำคัญกับเรานะมีคะ มีแค่มันคนเดียว ที่จะพาขวัญฟ้ากลับมาหาหม่อมฉันได้ เสด็จพ่อ หม่อมฉันเสียเข้าไปไม่ได้จริงๆเสด็จพ่อต้องช่วยหม่อมฉันนะมีคะ
ใส่สุนทรี พ่อให้คำมั่นสัญญา ว่าพ่อ จะนำขวัญคว้ากลับมาหาเจ้าให้เจ้าได้
เพคะ
จัดเตรียมกองทัพ นำโดยไอ้วัน กูจะบดขยี้รานาไทย ให้อยู่ใต้อุ้งตีนกู
รับด้วยเก้าพี่
ไป
ไอตัวซวย
ไป
ด้วยความโกรธของเจ้า